สวัสดีจ้า เฮาชื่อสม ส่วนคนนี้ชื่อดีม ตอนนี้เฮาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี
มื้อนี้เราสิพาไปเบิ่งแผนกน้องใหม่แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล คันพร้อมแล้วก็นำมาเบิ่งเลยเด้อ มาเถอะแหม
ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่หน้าอาคารหกแล้วเด้อจ้า แล้วเราจะพาไปเบิ่งห้องปฏิบัติการกันเลย
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่เทิงชั้นสองแล้วครับเราสิพาไปเบิ่งห้องเรียนห้องปฏิบัติการครับ คันพร้อมแล้วนำเรามาเบิ่งเลยเด้อครับ
ส่วนห้องเรียนในแผนกเราจะมีคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนนักศึกษาอย่างเพียงพอต่อการใช้งาน และยังมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สร้างงานได้ เช่น งานกราฟิก ระบบฐานข้อมูล มีโปรเจกเตอร์ฉาย ระบบเสียงรอบทิศทาง ทันสมัย และสำหรับห้องเรียนของแผนกเราที่นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนมากที่สุดก็คือ อาคารหก มีทั้งหมดสามชั้นจ้า
ครับ ส่วนห้องนี้ก็คือห้องสื่อเด้อครับ ห้องนี้ใช้ในการถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ วี ที อาร์ ต่างต่าง ห้องสื่อของเราก็มีอุปกรณ์ครบเลยเด้อครับ อย่างเช่น กล้องถ่ายภาพ กล้องถ่ายวิดีโอ ไฟสตูดิโอ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำวิดีโออื่นอื่นอีกหลายอย่าง แผนกของเราก็มีห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพครับ มีคอมที่ใช้ได้ทุกตัวเด้อครับ แล้วก็มีกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกฝนและพัฒนาความรู้ด้านคอมพิวเตอร์เด้อครับ บ่ว่าสิเป็นกิจกรรมอบรมต่างต่างเด้อครับ แผนกเราจบไปแล้วเฮ็ดงานหยังมาเบิ่งกันเลยเด้อครับ เป็นพนักงานภาครัฐก็ได้ แล้วก็โปรแกรมเมอร์เด้อครับ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นนักวิเคราะห์ระบบเด้อครับ กราฟิกดีไซน์ก็เป็นได้ คันบ่อยากเป็นลูกจ้างเขาก็ไปสร้างบริษัทด้านคอมพิวเตอร์เป็นเจ้าของเองก็ได้เด้อครับ แล้วก็เป็นนักธุรกิจด้านดิจิทัล พนักงานบริษัทก็เป็นได้คือกันเด้อครับ ส่วนรายได้ของเราภาครัฐเริ่มต้นอยู่ที่แปดพันบาทถึงหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ส่วนภาคเอกชนเริ่มต้นที่เก้าพันบาทถึงหนึ่งหมื่นแปดพันบาทเด้อครับ ส่วนอาชีพอิสระรายได้ขึ้นอยู่กับความสามารถและประสบการณ์งานของเราเด้อครับ
จ้า ถ้าผู้ใดสนใจสามารถติดต่อลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยเด้อจ้า มื้อนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ